จิตไม่ใช่การเอาจิตไงนะ
意思不是要意
อารมณ์ไม่ใช่การเอาลม
情绪不是要情绪，
รู้ไม่ใช่การเอารู้เห็นไม่ใช่การเอาเห็น
知不是要知，见不是要见，
สรรพสิ่งก็ไม่ใช่การเอาค้อนสรรพสิ่ง
万事万物也不是
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาพร้อมกันไปเลยทุกอย่างลูก
见无物之间也要
มันจะได้
不要。
คลายช่วยหลุดช่วยพร้อมมันไป
这样子的情绪的相信，相互的过滤。
จิตก็คือไม่เลยสิไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปเลยจิตเนี่ย
意思就是最好的
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเลยที่จิตเนี่ย
要好它都不能要，
มันไม่ใช่สิ่งยึดติดสิ่งทุกอย่างเนี่ย
它不
ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดไปด้วยกันเลยสิทุกอย่าง
不不
มันจะได้คลายช่วยหลุดช่วยพร้อมกันไป
不不喜欢是相反，相互作用。
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอย่าไปดูค้างรู้ค้างดูอย่าไปดูค้างดูอย่าไปรู้ค้างรู้สิเออ ไม่งั้นมันก็คล่องคาไปหมด ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนี่ มันจะได้คลายทิ้งคลายไปด้วยกัน อย่าไปดูค้างรู้อย่าไปรู้ค้างรู้ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนี่ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันทุกอย่าง มันจะได้คลายทิ้งคลายเต็มที่หน่อย ไปดูค้างดูมันคาอยู่อย่างนั้นแหละไปรู้ค้างรู้มันก็คาอยู่อย่างนั้น ไปดูค้างในตัวดูมันก็คาในตัวดูอยู่นั่นแหละ ไปรู้ค้างตัวรู้มันก็คาอยู่ในตัวรู้นั่นแหละ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเลยสิทุกอย่าง สรุปสรุปล้างให้เร็วอย่าไปดูค้างตัวดูอย่าไปรู้ค้างตัวรู้ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่
要我要
จิตมันก็จะไม่ใช่การเอาซ้อนจิตไปเองสรรพสิ่งมันก็จะไม่ใช่การเอาซ้อนสรรพสิ่งไปเอง
要
สรุปล้างให้เร็ว สรุปล้างให้มันไวหน่อย ไม่ใช่ไปค้างอยู่กับสภาวะอะไรอยู่ ไม่ใช่ไปค้างคาอยู่กับสภาวะอะไรอยู่แล้ว สรุปล้างให้ไว ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาพร้อมกันเลยทุกอย่างลูก คลายทิ้งคลายให้เร็ว ไม่งั้นมันก็จะเสียเวลาตัวดูค้างในตัวดูตัวรู้ก็ค้างอยู่ในตัวรู้ ฉะนั้นอย่ามันค้างคาอยู่อะไรนาน สรุปล้างให้ไวคลายช่วยเลยช่วยให้เร็ว สภาวะจิตไม่ใช่การเอากันในสภาวะจิตสรรพสิ่งก็ไม่ใช่การเอากันในสรรพสิ่ง ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันให้เร็วให้รวดเร็วให้จับทันรวดเร็ว ให้ไว สมาธิอย่าเสียดายในสมาธิ นิ่งก็อย่าเสียดายในตัวนิ่งเฉยอย่าเสียดายในตัวเฉย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาให้รวดเร็ว วิมุตติให้รวดเร็ว หลุดพ้นให้มันรวดเร็ว สติอย่าเสียดายในตัวสติตัวรู้อย่าเสียดายในตัวรู้ ตัวเห็นอย่าเสียดายในตัวเห็น ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาให้รวดเร็ว คลายทิ้งคลายให้ไว มันจะได้ฉับพลัน มันจะได้วิมุตติฉับพลัน อย่าเสียดายตัวธรรมดาไม่ธรรมดานิ่งไม่นิ่งเฉยไม่เฉยอย่าไปเสียดายสภาวะจิต อย่าไปเสียดายสภาวะธรรม ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาให้เร็ว มันจะได้ฉับพลัน วิมุตติฉับพลัน นิ่งไม่นิ่งอย่าเสียดายเฉยไม่เฉยอย่าเสียดาย รู้ไม่รู้เห็นไม่เห็นอย่าเสียดายในตัวรู้ตัวเห็น ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาให้รวดเร็ว รวดเร็วหน่อยไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา มันจะได้คลายทิ้งคลายด้วยฉับพลันในวิมุตติ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลย
通在一起不要好不要
นะ พร้อมจะดูพร้อมตัวรู้พร้อมตัวเห็นนั่นแหละ
通
แต่อย่าไปค้างอย่าไปคา
僵在那里，卡在那里，
อย่าไปดูค้างดูอย่าไปรู้ค้างรู้
不去僵在之上，不僵在之上，
ตรัสรู้ให้ไววิมุตติให้เร็ว
要能够快速的断除情，快速解脱。
ตรัสรู้ให้ไววิมุตติให้รวดเร็ว
快速的断除，快速解脱。
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอา เนี่ยคลายทิ้งคลายให้รวดเร็ว วิมุตติให้ฉับพลัน
卡下来，快速的解脱。
ให้มันฉับพลันในวิมุตติหน่อยมันรวดเร็วหน่อย ในวิมุตติอ่ะ อย่าไปเสียดายนิ่งไม่นิ่งเฉยไม่เฉยอย่าไปเสียดายสภาวะสภาวะทั้งหลายอนัตตาทั้งหมด สภาวะทั้งหลายอนัตตาทั้งหมด
一切都是无我。
สภาวะไม่ใช่การเอากันในสภาวะลูกตัวดูไม่ใช่การเอากันในตัวดู
受觉不是要受觉的身，知不是要这个知。
ตัวรู้ก็ไม่ใช่การเอากันในตัวรู้ลูก ตรัสรู้ให้ไว วิมุตติให้รวดเร็ว ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยทุกอย่าง อย่าค้างกับตัวรู้ตัวดูตัวรู้ ตัวดูอย่าค้างคาในตัวดูตัวรู้ก็อย่าค้างคาในตัวรู้ลูก ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกันเลยทุกอย่างคลายทิ้งคลายให้รวดเร็ว วิมุตติให้รวดเร็ววิมุตติให้ฉับพลัน ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี
有和没有都没有，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
要和不要都是无我，
จะได้ฉับพลันหน่อยเราคลายทิ้งคลายฉับพลันหน่อย
这样就能快速速快速的消散跟消散，
วิมุตติให้มันฉับพลันหน่อย
速度快快一点的
สภาวะไม่ใช่การเอาในในสภาวะลูก
受觉不是要受
จิตไม่ใช่การเอาซ้อนจิต
觉不是要用这个身
อนัตตาไม่ใช่การเอากันในอนัตตา
无我不是要
สภาวะจิตสภาวะธรรมทั้งหลายก็อนัตตาทั้งหมดทั้งสิ้น
受
อนัตตาไม่ใช่การเอากันในอนัตตา
无我不是要无我之心，
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
要和不要都
คลายทิ้งคลายรวดเร็วหน่อย
都快点消散跟消散。
อย่าดูค้างดู
你
อย่าเห็นค้างเห็น
你看
อย่ารู้ค้างรู้ลูก
向上思想
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาพร้อมมันไปด้วย
共同的同时要保留优点。
คลายช่วยตัวดูคลายช่วยตัวรู้ด้วยไม่ใช่มัวแต่อะไรในดูในรู้
同时要相信，要相信，你不要什么于知
คลายทิ้งคลายเองมันจึงจะได้วิมุตติฉับพลัน
见，你只是所见，要善善才能快速的解决。
มันมันไม่ใช่การยึดเกาะมันไม่ใช่การจับหลัก มันไม่ใช่วิชาไม่ใช่วิชาอุปทาน มันจะได้ยึดหลักมันจะได้ยึดเกาะ มันจะได้ยึดไอ้ตัวดูตัวรู้ตัวเห็นสัญญาเวทนาสังขารวิญญาณอะไรอ่ะ มันไม่ใช่วิชาอุปทาน เนื้อหาตรัสรู้เนี่ย มันไม่ใช่วิชาอุปทาน มันจะได้มายึดรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันไม่ใช่การที่จะมายึดตัวดูตัวรู้ตัวเห็นจิตไม่ใช่การยึดจิตอวิชชาตรัสรู้เนี่ย มันไม่ใช่วิชาอุปทานในเนื้อหาตรัสรู้เนี่ย มันไม่ใช่ระบบอุปทาน ฉะนั้นไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่ยึดก็ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดลูก ไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ เนื้อหาตรัสรู้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นระบบอุปทาน ธรรมไม่อุปทานในธรรม ธรรมไม่ใช่การยึดกันในธรรม ธรรมไม่ใช่การเอากันในธรรม ตัวรู้ไม่ใช่การเอากันในตัวรู้ลูกตัวเห็นก็ไม่ใช่การเอากันในตัวเห็น ตัวเห็นไม่ใช่ยึดกันในตัวเห็นตัวรู้ก็ไม่ใช่ยึดกันในตัวรู้ ไอ้เนื้อหาตรัสรู้เนี่ยเนื้อหาวิมุตติเนี่ย มันไม่ใช่ระบบอุปทาน มันไม่ใช่วิชาอุปทานในวิชา มันไม่ใช่รู้ที่มันยึดกันในตัวรู้มันไม่ใช่เห็นที่ยึดกันในตัวเห็น มันไม่ใช่สัญญาที่มันยึดกันในสัญญา เนื้อหาตรัสรู้เนี่ยเนื้อหาวิมุตติเนี่ย
放弃知的内容和知的内容。
ไม่มันไม่ใช่การยึดกันในไม่ลูกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ ไม่เอามันก็ไม่ใช่การยึดกันในไม่เอาไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่เกี่ยวมันก็ไม่ใช่การยึดกันในไม่เกี่ยวลูกไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว วิมุตติให้รวดเร็ว คลายทิ้งคลายให้ไว อย่าไปดูค้างมันก็สรุปล้างให้มันไวหน่อยสิ
Cho là
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันรวดเร็วหน่อยสิ
không lấy cả lấy cả
ฉับพลันในวิมุตติหน่อยรวดเร็วในวิมุตติหน่อยฉับพลันในวิมุตติหน่อยสิ ไม่ใช่ไปดูค้างตัวดูรู้ค้างตัวรู้มันก็คาอยู่นั่นแหละ นิ่งค้างนิ่งก็คานิ่งอยู่นั่นแหละเฉยค้างเฉยมันก็คา เฉยอยู่นั่นแหละ
Là mắc kẹt
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันรวดเร็วหน่อยสิ
lấy cả lấy cả không lấy cho nhanh
นิ่งไม่ใช่การเอาซ้อนนิ่งเฉยไม่ใช่การเอาซ้อนเฉย
Cả lấy lấy không lấy cả nó đâu phải là lấy không đâu,
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
không lấy cả lấy cả không lấy,
ไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
không cả không cả không.
ดำริให้ไว อย่าค้างอย่าแช่อย่าค้างรู้ค้างเห็น อย่าค้างนิ่งค้างเฉยอย่าค้างซึมนานลูก ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาให้ไว
里面快速快速内容
ดำริขึ้นมาให้เร็วให้ไว
快速
คลายทิ้งคลายให้ไว
快速快速，
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ให้เร็ว
不
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาให้ไว
不和不不的话就快速快速，
อืม นี่ฉับพลันของฉับพลันโดยวิมุตติฉับพลัน
这样子才是快速
วิมุตติฉับพลัน
快速。
ปกติปกติมันก็ไม่ค่อยปกติแหละมันก็ชอบแช่ค้าง เฉยเฉยเฉมเฉม ค้างเฉมค้างเฉย
静静的，静静的，
ดูค้างดูรู้กับค้างรู้อยู่งั้นน่ะ มันก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาให้เร็ว
要快速
เร็วเนื้อหาวิมุตติฉับพลัน
要快速的总结的，
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ให้ไว
不不多不的话
เรียกว่าเนื้อหาตัดให้มันฉับพลัน
内容的话好快，好快总结起来，
จะได้ไม่ค้างนาน
要两不要卡在
ค้างนิ่งค้างเฉยค้างธรรมดา
卡时间，
อะไร
卡沉静啊，卡在沉静里啊。